เราจะมาดูกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงวันศุกร์บ่ายแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงเสาร์อาทิตย์มันสร้างความหวาดกลัวให้กับตลาดเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ติดตามมาได้ในช่วงของ Chart of the Day นะคะ กับคุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุกรรมการผู้จัดการของบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์คุณปิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้ยินแล้วเนาะหนึ่งสี่สามแปดเมื่อวันศุกร์จริงๆแล้วต้องบอกว่าตอนเช้าวันศุกร์ดูดีนะ
นี่แหละ
ตอนบ่ายคุณล็อกดาวน์เฉยเลยอะ
ครับ ครับ
แล้วก็ยังมาเจอสถานการณ์ต่อเนื่องวันเสาร์อาทิตย์อีก สรุปแล้วมันน่ากลัวแค่ไหนอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสน่ากลัวไหม
เออรอบนี้ถือว่าหนักนะครับ เพราะว่าเออมันมันมีการโจมตีเข้ามาแล้วโจมตีแล้วก็โจมตีพลเรือนด้วยไงนะครับ
อืม
ก็ถือว่าหนักแล้วก็เออยิงจรวดไม่รู้เรียกว่าจรวดไหมนะฮะคือมันยิงรอบทิศอ่ะเออเขาว่ากันว่าเป็นพันลูกเงี้ยคือมันมันไม่ค่อยได้เกิดเหตุการณ์อะไรชงฉางแบบนี้ปกติแล้วเขาก็มี fighting กันอ่ะมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามักจะเป็นอิสราเอลอ่ะถล่มหนักแต่ครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่อิสราเอลอ่ะโดนโดนเยอะแล้วก็เลยมีความกังวลว่าอิสราเอลอาจจะสวนหนักรุนแรงนะครับแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าพื้นที่ตรงบริเวณนั้นเนี่ยทั้งฉนวนกาซาหรือเวสต์แบงก์เนี่ยเขามีเรื่องกันมาตลอดอยู่แล้วตั้งแต่ไหนสมัยอดีตกาลเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่มันมีความสำคัญด้านศาสนาครับถ้าเกิดคุณได้อ่านไบเบิลอย่างเงี้ยคุณก็จะรู้ว่าโหมันมันเป็นดินแดนที่จุดกำเนิดอ่ะของสามศาสนานะครับก็มีศาสนายิวมีอิสลามแล้วก็คริสต์ก็อยู่ที่ตรงนั้นนะครับเขามองว่าดินแดนคานาอันนะครับเยรูซาเล็มมันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างคือในไบเบิลอ่ะถ้าในไบเบิลอ่ะเขาจะมีคัมภีร์จะมีอยู่สองส่วนนะครับจะมีพระคัมภีร์เดิมกับพระคัมภีร์ใหม่พระคัมภีร์ใหม่ก็จะเป็นยุคของพระเยซูไปพระคัมภีร์เดิมเนี่ยก็มันก็จะอิงไปถึงศาสนาอิสลามแล้วก็ศาสนายิวได้คุณงงว่าแปลว่ารากเหง้าของศาสนาอยู่ตรงนี้แหละเชื่อเชื่อในถ้าเอาจริงๆก็คือเชื่อในพระเจ้าองค์เดียวกันนะแต่ว่ามันแตกเป็นคนละไอเดียนะครับอ่าถ้าคริสต์เราก็จะยึดในศาสดาก็คือพระเยซูเขียนไหมครับอ่ะอิสลามยิวว่าไปเพราะฉะนั้นตรงนี้อ่ะที่ที่เดียวแต่มันมีสามเจ้าอยากอยากครอบครองเงี้ยก็มีเรื่องกันมาตลอดนะครับจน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 ยุคนึงเนี่ยมันถูกยึดโดยอังกฤษแล้วก็
อืม เออ อืม อืม
อคนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเดิมทีก็มีทั้งคนยิวแล้วก็มีคนปาเลสไตน์นะครับแล้วพอหลังจากสงครามโลกไปเนี่ยอังกฤษเขาก็ปล่อยให้ทั้งยิวแล้วก็ปาเลสไตน์เนี่ยกลับเข้ามาในพื้นที่แต่กลายเป็นว่าอิสราเอลเขาได้ได้ได้อเมริกาอยู่กับอยู่เป็นพวกเดียวกันเขาก็ประกาศเป็นเป็นประเทศขึ้นมาในขณะเดียวกันปาเลสไตน์ยังไม่สามารถประกาศเป็นประเทศได้แล้วก็สหประชาชาติก็ให้ตรงเยรูซาเล็มเนี่ยให้เป็นเหมือนแบบเมืองของทุกคนเนี่ยทุกเชื้อชาติที่จะอยู่นะครับแต่ว่าอิสราเอลเขาก็ได้ทีก็คือก็ยึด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 มาเรื่อยๆปาเลสไตน์ก็ไม่ยอมเด็กก็เลยมีเรื่องกันมาเรื่อยๆนะครับฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่มีเรื่องกันมาตั้งแต่ในอดีตเพียงแต่ว่าตอนนี้มันทวีความรุนแรงเราก็ที่มันดูน่ากลัวก็คือกลุ่มฮามาสเนี่ยซึ่งก็คือปาเลสไตน์นั่นแหละนะครับกลุ่มฮามาสเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านเอาเออเอามันก็คือมันน่าตลกตรงมันน่าตกใจตรงนี้ไงแล้วถ้าเกิดสมมติอิสราเอลเกิดคิดคิดเล่นใหญ่เอาคืนแล้วก็ไปเล่นถึงอิหร่านอย่างเงี้ยมันก็จะกระทบมโหฬารเพราะอิหร่านก็พวกเยอะเข้าใจความหมายไหมครับ
อืม อืม
ก็จะมีทั้งพวกทั้งเป็นรัสเซียเอยอะไรเอยอีกเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยมันก็อาจจะลามเป็นลามทุ่งได้แล้วก็เอาแค่เบื้องต้นถ้าเกิดเราจะไปยุ่งกับอิหร่านเนี่ยอิหร่านเขาเป็นผู้ส่งออกน้ำมันเบอร์ห้าของโลกไงน้ำมันมันก็พุ่งขึ้นมาทันทีเลยดิเห็นไหมฮะเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นความกังวลเพราะว่ารอบนี้แรงเราก็ไม่รู้ว่าอิสราเอล
อืม อ่ะงั้นถามคุณผู้ชมเพิ่มเติมด้วยคุณผู้ชมที่เข้ามาแล้ว กังวลรู้สึกกังวลกับสถานการณ์นี้เพิ่มเติมหรือเปล่า ถ้ากังวลกดสองนะคะ เพราะเดี๋ยวจะถามคุณปิงเพิ่มเติมก็คือ เราบอกว่ารัสเซียกับยูเครนยังอยู่นะ แต่เราเพิ่มสถานการณ์ที่เราบอกว่าอ่ะอย่างที่คุณปิงเล่าให้ฟังคือ ถ้าเราติดตามข่าวสารเราจะได้ยินเรื่องนี้นานมากแล้ว แต่พอรอบนี้พอเห็นภาพข่าวเห็นความเห็นข่าวที่มีมากขึ้น เราด้วยด้วยสภาพของการลงทุนตลาดหุ้นทั่วโลกที่ตอนนี้มันไม่ดีด้วยนะ มันจะยิ่งกดดันไหม
ก็คือพอดีว่าอย่างแรกในอดีตเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์แบบเนี้ยมาหลายๆครั้งเออทีนี้ผมก็ได้เอารูปอันนั้นมาให้ดูมากกว่าอ่าคือเอารูปไหนดีนะ
อืม <chuckles>
คือคือมันมีเหตุการณ์มาหลายๆครั้งอ่ะเดี๋ยวผมแชร์รูปแล้วกันนะครับเขาก็เฉลี่ยออกมาเป็นเป็นให้ดูเลยนะว่าราคาน้ำมันกับเหตุการณ์เรื่องของปัญหานะครับเอ่ออิสราเอลนะครับฮามาสปาเลสไตน์เนี่ยนะครับคือคือก็จะเห็นได้ว่าน้ำมันมันก็จะกระตกแค่วันสองวันอ่ะเดี๋ยวมันก็เดี้ยงเห็นปะเฉลี่ยแล้วเนี่ยเริ่มต้นอ่ะก่อนหน้าเกิดเรื่องเนี่ยน้ำมันจะไหลไหลลงมาก่อนอ่ะพอเกิดเรื่องปุ๊บมันก็จะดิ้นอ่ะปรับเพิ่มขึ้นแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีอะไรก็ไซด์เวย์ไปแล้วก็อาจจะไปอยู่ในเคลื่อนไหวเอ่ออะไรก็ว่าไปนะฮะนะนะแต่ว่าช่วงที่มันเกิดเรื่องมันก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โหชูดอะไรเลยไงนี่คือภาพในอดีต
ได้ได้ อืม อืม
ใช่ไหมมัน มันก็เป็นมันก็อาจจะไม่มีอะไรก็ได้อ่าแต่เผอิญ ที่มันน่ากังวลเนี่ยคือมันมีอยู่สองเรื่องในความคิดผมนะ คือเรื่องแรกก็คือเหตุการณ์ครั้งนี้มันแรง แรงแรงมากนะครับในการที่มันมีการเข้าไปโจมตีพลเรือนแบบว่าตรงๆโต๊ดๆเข้าไปกราดยิงแล้วก็ยิงจรวดคือแบบว่าเอาจริงอ่ะเออ มันก็จะนำมาซึ่งการตอบโต้ของอิสราเอลซึ่งอิสราเอลเขาก็สายดุอยู่แล้ว สายดุสายโหดอยู่แล้วเขาเอาจริงอยู่แล้วเขาอิสราเอล ถ้าเกิดคุณเคยดูที่หนังที่แบทพิตเล่นอ่ะจำได้ปะ
จำไม่ได้
เรื่องอะไรวะไอ้ที่มันเป็นซอมบี้อ่ะไอ้ World War อ่ะ World War Z อ่ะ
อ่าอ่า
อ่านะครับก็คนอิสราเอลเขาจะมีอะไรลักษณะแบบว่า ป้องกันไปก่อนอยู่แล้ว แล้วคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาลุยป้องกันก่อนเลยเพราะนั้นเขาเป็นพวกที่ไม่รอช้านะครับ ดังนั้นการตอบโต้มันอาจจะรุนแรงแล้วมันอาจจะบานปลายนี่คือข้อแรกแล้วก็น่าคิดนะในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดคุณเล่นเขาหนักเขาก็จะเล่นคุณกลับหนักเนี่ย ก็แปลว่าคุณตั้งใจที่จะมาพร้อมหนักแล้วไง
อืม
เออเนี่ยคือเขาพูดง่ายคืออิสราเอลมาก็ก็เอาดิ ก็รู้อยู่แล้วอิสราเอลต้องเล่นหนักใช่ไหมเขาไม่ได้แบบว่าชกแล้วเลิกนี่ เขาชกแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่าต้องได้รับการชกกลับแล้วเขาก็เตรียมชกกลับอีก คือพูดง่ายคือมันมันเป็นการนำมาซึ่ง fighting กันครั้งใหญ่แล้วแหละ แต่ไม่ไม่ใช่แบบว่าแปะปะ ไปเรื่อยๆนะแล้วก็รอคนกลางมามาเจรจามันไม่มี
อืม
มันไม่ใช่ละ นะครับอันนี้คือข้อแรกนะที่ผมกลัวนะข้อที่สองก็คือ
อืม
ยุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคที่คำว่า globalization เนี่ยมันพังลง ภายใต้ globalization เนี่ยสิ่งที่เราจะแน่ๆก็คือมันจะเป็นเรื่องของ peace มันจะเป็นเรื่องของสันติ เพราะว่าทุกคนก็อยากจะเติบโตไปร่วมกันทุกคนไม่อยากมีเรื่องทุกคนอยากจะได้ตังค์ถูกป่ะทุกคนก็อยากจะทำมาค้าขายกัน
อืม
เจริญรุ่งเรืองกันไปแต่ว่าพอนานวันเข้าไอ้คำว่า globalization มันไม่ได้เป็น globalization จริงๆยิ่งนานวันเข้าตอนแรกมันเหมือนจะเจริญเติบโตเรื่องการเลิกด้วยกันใช่ไหมแต่มันจะกลายเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆกลายเป็นว่าเกิดช่องว่างระยะห่างนะไอ้ประเทศบางประเทศมันก็กอบโกยกินไปเรื่อยบางประเทศที่โดนกดขี่ก็กดขี่ จนมากๆเข้าเนี่ยมันทนกันไม่ไหวไง เข้าใจความหมายนะครับมันเป็นช่วงเวลาที่ความอดทน
อืม
มันไม่มีกันแล้ว อ่าเราก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบว่า deglobalization มาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วก็คือเรื่องของการที่อยู่ดีๆสงครามที่ใหญ่ที่สุด ในรอบ สี่สิบ ปีมันก็เกิดขึ้นก็คือรัสเซียยูเครน เห็นไหมคือคือความอดทนเนี่ยมันมันไม่มีอีกแล้วนับจากเนี้ยในแต่ละประเทศมันพร้อมมีเรื่อง พร้อมมีเรื่องเพราะมันรู้สึกว่าจะทนไปทำไม ทนไปแล้วได้อะไรทนไปแล้วก็โดนกดขี่งั้นก็ลุยกันไปเลยดีกว่าคือแนวความคิดมันเปลี่ยนไปจากเมื่อ สามสิบ สี่สิบ ปีก่อนเข้าใจความหมายนะครับ เพราะฉะนั้นภายใต้อีกข้อสองเนี่ยไอ้คำว่า
อืม
deglobalization มันก็ทำให้โลกมันไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนกับที่เราเคยเข้าใจมาก่อน เนี่ยคือสองสิ่งนี้มันน่ากลัว แต่เราจะไปอ้างอิงสถิติในอดีตว่าไม่มีอะไรหรอก ก็ไม่ได้มันพูดได้ไม่เต็มปาก เพราะอะไรอะไรมันก็ไม่ไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้วเออ
อืมจริง
ทีนี้แล้วมันจะเป็นยังไงต่อก็เช้าวันนี้ก็ชัดเจนนะครับตลาดหุ้นฟิวเจอร์
อืม
เอ่อน้ำมันก็เด้งแน่นอนอ่าแล้วเวลามีเรื่องแบบนี้ทองต้องมา แต่ข่าวดีก็คือทองไม่ได้มาแรงมาก
ใช่
เออ ทองมันไม่ได้แบบว่าพุ่งขึ้นจนจนแบบว่าโอ้โห โลกใบนี้มันจะแตกสลายอ่ะก็แปลว่ายังไม่ได้รุนแรงเท่าไหร่ อ่า
แต่เด้งจริง
การ การตีความของตลาดไม่รุนแรงแต่ว่าน้ำมันมันไปก่อนอยู่แล้วเพราะน้ำมันมันมีความอ่อนไหวอยู่แล้วตอนนี้ถูกป่ะ มันก็กลัวเรื่อง supply shock อยู่แล้วยิ่งมาเจอเรื่องนี้มันยิ่งกลัวน้ำมันจากอิหร่านจะหายไปอีกอ่ะน้ำมันมันก็เลยไปค่อนข้างเยอะนะครับ อ๋อแน่นอนตลาดหุ้นอเมริกาก็ดาวโจนส์ฟิวเจอร์อะไรทุกอย่างมันก็ลดลงแต่ว่าก็ไม่ได้ลดลงรุนแรงถ้าเทียบกับที่มันดีดกลับเมื่อวันศุกร์ ตอนวันศุกร์อ่ะมันลงก่อนนะเป็นร้อย point เลยนะ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับแต่ว่าก็มีการตีกลับตามคาดหมายเลยว่าตัว bond yield อะไรทุกอย่างมัน peak แล้ว ตัวเลขการจ้างงานออกมาคุณไม่ต้องไปเริ่มไม่ต้องไปเชื่อมอะไรกับเฟดอีกแล้วตอนแรกเขาก็เหมือนแบบพุ่งขึ้นมาเพราะว่าเชื่อว่าเดี๋ยวเฟดอย่างนี้แต่สุดท้ายมันก็เป็นแค่เรื่องเอาไปแล้วอ่ะ
อืม
แล้วก็โดนแรงซื้อกลับ bond yield ก็มี ปรับลดลงมาดอลลาร์เองก็เริ่มคว่ำเมื่อวันศุกร์ นะครับเมื่อวันศุกร์นะครับ อันนี้รูปของคุณจอยไม่ไม่อัปเดต เออคุณต้องดูเออมันไม่อัปเดตนะ
จริงเหรอ?
มันไม่ได้อัปเดตนะ จริง
อ้าว มันไม่เป็น real time เหรอ?
ๆไม่ถ้าดูใน investing dot com มันมันมันกดลงมาแล้วไง ผมก็งงๆทำไมใน trading view มันน่าจะอัปเดตใช่ไหม อันนี้ trading view ป่ะ
เออ อ่า อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหลังจบแล้วเดี๋ยวไปอัปเดตอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวผมเปิดให้
ถ้าอย่างงั้นคุณปิง ดูจากสถานการณ์ที่เล่าให้ฟัง
ก็
แล้วก็ดูจากคอมเมนต์จากคุณผู้ชม
ยังยังไม่จบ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 นะยังไม่จบ
อ่า ให้จบ ให้จบ ให้จบ
คืออ่ะฟิวเจอร์เราก็ไม่ได้เห็นอาการอะไรที่มันแบบ โอ้โหรุนแรงนะครับ bond yield ก็มีการกดลงมาด้วยดอลลาร์ก็เริ่มกดลงมานะครับ
อืม
ก็ก็เป็นไปได้ว่าตอนนี้ตลาดมันยังไม่ได้มีปฏิกิริยามากนักแล้วก็เช้าวันนี้ในเอเชียออสเตรเลียก็เปิดบวก เออมันก็อาจจะอาจจะแบบ มันก็อาจจะแบบยังไม่ได้เห็น ความบันเทิงมากอ่ะแต่ไทยอ่ะมันอ่อนแอมันเห็นได้จากอาการเมื่อวันศุกร์ <coughs> เราก็อาจจะลงลงไปก่อนนะครับ
เนี่ย เพราะว่าดูจากคอมเมนต์คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปว่า คุณผู้ชมกังวลกับสถานการณ์นี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เอาเฉพาะคุณผู้ชมที่ตอบมานะ ตอนนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมก็มันก็น่ากังวลจริงอ่ะอืม
แล้วเราจะยังไงดีอ่ะ บนความคาดหวังว่าเดือนนี้เราน่าจะพอหายใจหายคอได้
แต่แต่ว่าแต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามีเรามีมีเรื่องแบบนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดอิงกับภาพที่มันเกิดขึ้นในยี่สิบปีที่ผ่านมาก็คือเป็นโอกาสเพราะว่ามันมักจะมีการควบคุมได้ แล้วก็มันเป็นพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ที่เอาจริงๆอ่ะมันไม่ได้กระทบอะไรกับเรื่องน้ำมันหรอกถ้ามันไม่ได้ลามไปถึงอิหร่านนะ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นยุคก่อนถ้าเป็นยุคก่อนๆนะก็จะมีประเทศตัวกลางเช่นอียิปต์เอยอะไรเอยเนี่ยจะเข้าพยายามมาเข้ามาช่วยคุย เพื่อไม่ให้มันลุกลามแป๊บๆเรื่องมันก็จะซาไปก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะแต่ผมบอกว่า
อืม อันนี้คือ
ผมกลัวเออยุคนี้มันเป็นยุคแบบ
อันนี้คือมองดีนะ
มันเป็นยุคแบบ deglobalization ไงมันก็เลยมีความป๊อตนิดนึง
อืม
นะครับ
หรือว่ายังไงดีเรารอ เรารอดูสถานการณ์นี้ก่อนไหมใครสำหรับใครที่กังวล
ก็ เราจะรอยังไงหุ้นเราติดอยู่
ก็
คือจะมันคือมันมีคำถามว่าจะขายทิ้งไหมเออผมว่ามัน
เอออ่ะ อ่ะ
ก็ต้องเอาอย่างที่บอกอ่ะก็คงต้องใช้กลยุทธ์เอาออกหนึ่งในสามก่อน เออมันก็ดีจะดี
เอาออกหนึ่งในสามก่อน
เป็นการดีที่สุดละ อาจจะดู too late ไปหน่อยนะแต่ว่า
อืม
มันเดาไม่ออกอ่ะว่าเรื่องนี้มันจะแรงขนาดไหน นะครับ
อืม อ่ะ สำหรับใครที่ที่กลัวมากหน่อยนะ เพราะว่า
ครับเออนี่สำหรับใครที่กลัวมาก
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าเท่าที่ดูอ่ะกังวลหมดเลย
ครับ
อืม ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อย่างที่คุณปิงว่าประเมินสถานการณ์มันยากตอนนี้ก็ แต่นี่คือถ้ามองดีก็คือควบคุมได้แล้วก็ไม่กระทบกับราคาน้ำมันมาก ถ้าไม่ลุกลามไปถึงอิหร่าน แต่ถ้ากังวลมากหน่อยก็ช่วงนี้ก็ขายออกก่อนหนึ่งในสาม แล้วเดี๋ยวเราติดตามสถานการณ์นี้ไปด้วยกันในทุกๆเช้านะคะ
ครับ
อ่ะมาดูกันที่รูปที่คุณปิงเตรียมมาให้ดู
ครับ
อันนี้ อันนี้จะช่วยเราให้เราเบาใจขึ้นไหม
ไอ้วันนี้เขาก็เล่นรูปนี้กันน่ากลัวดีเขาก็บอกว่าภาพของ NASDAQ ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเหมือนเหมือนกับดาวโจนส์เมื่อปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ด บวกกับความกังวลเรื่องของ debt เอ่อพวกแบบว่า crisis debt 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 crisis นะฮะ debt crisis เอยไหนจะมาบวกกับอีเรื่องของ อิสราเอลฮามาสอีกโอ้โห ก็ตามทรงครับ เออ
มันจะเหมือนมากไปไหมเนี่ย
เออเขาก็เช้าวันนี้เขาเล่นรูปนี้กันคือถ้าเราคิดว่ามองว่าเป็นรูปนี้ก็ ถอยก็ถอยนะ
รูปนี้ รูปนี้ใครเป็นคนพอดใครเป็นคน ใครเป็นคนหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาคะ
มุมเบิร์ก แล้วก็หลายๆคนเขาก็เอามาเล่นกันเช้าวันนี้ แต่ว่ามันก็สรรหารูปอะนะแหมมันจะไปเหมือนมันก็ปีอื่นๆก็มีเยอะแยะเออแต่เขาก็เอามาเอามารูปนี้แหละ
เออ <chuckles> อ่ะ อย่างน้อยๆคุณผู้ชมได้รู้ก่อน เอาล่ะ วันนี้มันจะเป็นประเด็นที่ ทั้งตลาด ทั้งตลาดจะคุยกันเรื่องนี้ เพราะว่ามันถือว่าเป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในช่วง วันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วกันนะคะ แล้วก็เป็น เป็นน้ำหนักที่เยอะพอสมควรเลยทีเดียวคุณปิงเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อน คุณผู้ชมจะได้มีช่วงระยะเวลาในการที่จะไป เพิ่มเติมข้อมูลไปทำไปปรับปรุงแผน
พอพอเห็นอาการเป็นแบบนี้มันก็มีอันหนึ่งที่ทำให้ผมคิดนะ
ค่ะ
คือผมรู้สึกว่าชีวิตมันแสนสั้น
คือ
เออมันเราไม่รู้ว่ามันความแบบความถี่ของเรื่องอ่ะมันมีเยอะเยอะนะชีวิตมันแสนสั้น
อืม
ก็ทำอะไรดีๆได้ก็รีบทำแล้วกันครับเออ อยากกินอะไรก็ไปกินอยากทำอะไรก็ทำดีกว่าไหม ผมรู้สึกมันมันเรื่องมันเยอะอ่ะเออแสนสั้นไง
อืมอืม <coughs> แหมเชื่อมโยงไปได้ถึงการใช้ชีวิตเลยอะเดี๋ยวทิ้งท้ายไว้อย่างนี้นะคะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาติดตามสถานการณ์กันต่อวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ